อะ ทุกคนคะ อันนี้เป็นด่านออปปี้120ด่านค่ะทุกคน ซึ่งออปปี้120ด่านเนี่ย <coughs> น่าจะเป็นออปปี้ที่ง่ายมาก โอเคค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่า ถ้าอยากให้ฉันเล่นด่านนี้ หรืออยากให้ฉัน เล่นด่านนี้แล้วอยากรีวิวดู ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ เราต้องไปปรับ frame rate ก่อนค่ะทุกคน frame rate เพราะเครื่องฉันมันจะ lag อะ ไหนว่า frame rate frame rate นี่ไงเอาเป็นสูงมันจะได้ไม่ lag ไปราบรื่นละ โอเค โอเคก็ไปติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งเราจะมาเล่นเกม miniworld เช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม miniworld ด่าน ออปปี้120 ด่านนะคะ ไปเริ่มกันเลย โอ้ยอันนี้มันกระโดด กระโดด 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 คืนชีพ กระโดด เอาไม่ตกเลยเหรอ เรียบร้อย คืนชีพเรียบร้อย น่าสร้าง trigger โอ้ยเกือบตกแล้วน่ะ อันนี้ห้ามดูสีแดงค่ะทุกคน เอาดูได้เหรอ แสดงว่าน่าจะเป็นถนนค่ะทุกคน ถนน โอ้ย อีกวะน่ะ ไม่ใช่ดิ อีกแล้วน่ะ คืนชีพ อันนี้มันเรียงสีน้ำเงินค่ะทุกคน จากฟ้าเป็นน้ำเงิน อันนี้เป็นสีเขียวไป ทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ อันนี้อะไรวะ ทำไม่ได้อ่ะ โอ้ยซูมไม่ได้ อันนี้ไงได้แล้ว ใช่อยู่ตรงนี้ จุดเริ่มต้นตรงไหนนะ น่าจะตรงสีนั้นนะ ฉันอยู่ด่านที่9แล้ว ไปด่านที่9ไปด่านที่10หรือไม่ใช่ ไหนฉันอยู่ด่านที่9ไป โอ้ย อีกวะน่ะ ลูกกระโดด โอ้ย เอาไม่ได้อันนี้ด่านที่10เดี๋ยวไปดูสิ โอ้ยอีกวะน่ะ ฮึบวิ่งเกือบโดนแล้วล่ะ เกือบโดนละ ไปด่านที่11 11ละ12ด่านที่12ละ ด่านที่13ไป13ไปด่าน14ขึ้นบันได อึ๊บด่าน15 15แล้ว เอา อีกวะน่ะ โอ้ยอีกแล้ว เมื่อกี้เกือบตกแล้วนะโอ้ย บอกว่าเกือบตกจะมาตกอีก จะมาตกซ้ำอีก ตกซ้ำตกซ้ำไม่ทันแหละ มันจะมาตูอีก ทำไมมันกระโดดรับมือถึงชนะทุกคนเมื่อกี้ฉันเผลอพูดคำหยาบขอโทษทีนะฉันบอกเขาว่ามออึ่งงอฉันบอกเขาว่ามือฉันบอกเขาว่ามือขอโทษทันทีฉันขอโทษที เมื่อกี้ฉันบอกว่าที่ฉันบอกว่ามึงจะประตูอีก ค่ะทุกคน ฉันขอโทษไปแล้ว จริงๆห้ามพูดคำหยาบนั่นแหละตั้งแต่ปีที่20แล้ว20อ่ะ ไม่ใช่สิตั้งแต่ปีที่31อ่ะ ด่านที่16 17ด่านที่เท่าไหร่ ฉันอยู่ด่านที่19แล้วไป19 19แล้ว19 20 20แล้ว ด่านที่21 21นั่นแหละ21 21ทำไมด่าน21มันมีแบบอันนี้เต็มเลยอ่ะ เป็นดอกไม้นั่นแหละ โอ๊ย อีกแล้วน่ะ มันจะมาตกซ้ำอีก ทำไมนี่มันห่างกันจังเลยอ่ะ โอ้ย จะตกอีกนานไหม หรือว่าด่านนี้มันยาก ที่นี่ด่าน21มันต้องง่ายสิ เพราะมันน่าจะเป็น obby ง่ายๆ ไป22 22แล้ว โอ้ยไม่โดนไม่โดน ขึ้นขึ้นขึ้น เอา ขึ้นก็ไม่ได้อีก โอ้ย อีกแล้วนะ อ้าว ฉันว่าอยู่ไหน21จริงๆอยู่ไหน22แล้วจะไปย้อนกลับทำไม จะย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นหรือไง อันนี้ก็ยังในนี้อย่างง่ายเลยอ่ะ22โคตรง่าย เมื่อกี้เกือบตกแล้วอะ เกือบตกแล้วเมื่อกี้เกือบตก กระโดด กระโดด เฮ้ยมันสูงจังเลยอ่ะ เมื่อไหร่มันจะถึงกิน เอามันจะกินทำไมล่ะ จะกินทำไม ตอนแรกมันน่าจะกับ โอ้โห เกือบผ่านแล้วจะมาตกอีกเนาะ จะกินทำไมเนี่ย จะกินอีก กินซ้ำอีก กินอยู่นั่นแหละ เกือบผ่านแล้ว เกือบผ่านแล้วนะ แล้วจะกินทำไม ตกเลยเห็นไหม เพราะกิน เพราะเรื่องการกินเนี่ย จะกินทำไม มันใช่เรื่องการกินเหรอ ไอ้นี่ เกือบไป23แล้ว ไป อ้าว 22ยาวเลยเหรอ ทำไม22มันยาวจัง โอ๊ย เกือบผ่านแล้ว อีกนานไหม เกือบผ่านจะมาตกอีก ไอ้นี่ เกือบผ่านจะมาตกทำไม ไอ้นี่ พูดคำหยาบไม่ได้ด้วย ถ้าตกอีก10รอบนะ จะพูดคำหยาบไม่จริงด้วย เฮ้ยพี่ที่35กับ36ที่ฉันว่าที่ฉันพูดคำหยาบเยอะๆอะ เต็มทุกเลเวลเลย ฉันพูดคำหยาบเลเวลละ10รอบ ฉันเลยลบคลิปออก เพราะไม่งั้นเพื่อนด่าฉันแน่ๆว่าฉันอัดว่าฉันด่าคนอื่นอะ เกือบผ่านแล้วจะมาตกอีก ไอ้นี่ ไป25เอ้ยไม่ใช่22เอ้ย23 23ไป24 24ละ24 22น่าจะยากอ่ะ25 25ละ26 26มันอย่าง25เลย โอ้อะไรง่ายมาก แค่กระโดดเฉยๆก็ผ่านละ27โอ้27โอ้โห ยากแล้ว เว้นหนึ่งแต่ก็อุ๊ย กระโดด เอา ตกนั่นแหละ เป็นอะไรมากปะ ไปไปไปจริงๆไม่ได้โมโหหรอก ไปเถอะจริงๆไม่ได้มูไปเถอะจริงๆไม่ได้ มู อย่างที่ฉันบอกว่า EP ที่2ฉันบอกว่าไปเถอะจริงๆไม่ได้หมู ไอ้ด่านที่33ไม่ได้ฉันเข้ารูเลตอะ หรือว่าด่าน34กันแน่ฉันไม่รู้อะ ที่จะว่า580อีก20อุ้ย ตกนี่นั่นแหละ ไปเถอะจริงไม่ได้ผูกเอา ตกตอนไหนเมื่อกี้อะเมื่อกี้ตกตอนไหน อันนี้ด่านที่เท่าไหร่แล้ววะ28 28ละ28โอ้ยเกือบตกแล้ว29 29ละ29โอ้ยยุงจะมากัดฉันทำไม30เอา อีกวะน่ะ เอากินเกือบตกแล้ว เมื่อกี้นิดนึงเองอะ ไป31ไปอึบเข้ารูเอาอึบ31อึบกระโดดโอ้ย110แต่หลังที่9ได้110ทำไมมึงได้100ทำไมมึงได้110ร้อยกว่าห่างกันเป็น10เลย ห่างกันเป็น10เลยเนาะ32โอ้ย อีกแล้วนะ ไปด่านที่33โอ้ยจะมาแจ้งตัวทำไมเนี่ย แจ้งตัวทำไม แจ้งตัวทำไมของเราเนี่ย อันนี้เป็นลูกศรขึ้นเนาะเนี่ยค่ะทุกคนเป็นลูกศรขึ้น ไปด่านที่33 33ละ500 600 580อีก20อุ้ย ตกนั่นแหละ ไปเถอะจริงๆไม่ได้หมู่ ชนะด่าน34เอ้าเหยียบไปด้วย ไม่ใช่ดิ เราจะทำมาได้ครึ่งนึงอุ้ย4,080ทำไมได้เยอะจังอ่ะ1,080เลยเหรอ4,080 35ตายเหอะ35 ห่างกันไป100ไม่ใช่ดิ20อ่ะโอ้ย โอ้อีกแก เป็นไรมั่งเนี่ย ด่านที่36ไป37ตกไปฉีด8จะพูดหมด8อ่ะ ที่ช้าก็ยังไม่มีอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะชาร์จแบตก่อนโอเคชาร์จแบตเรียบร้อยนี่ขึ้นเป็นเซเว่นติดละ เอาแล้วครับ แก้ตัว เมียฉันโมโหเลยถ้าได้สูงแบบเนี้ย อ่ะ2 รอบถ้า3 รอบของจริงละ ถ้า3 รอบไม่ผ่านฉันจะไปฝั่งนู้นไม่ฝั่งนี้ไม่ไปแม่งแล้ว ทุกคนคะคำว่าแม่งเป็นคำหยาบไหมคะ ฉันคิดว่าคำว่าแม่งน่าเป็นคำหยาบนั้นโอเคงั้นฉันไปพูดคำว่าแม่งดีกว่าคำว่าแม่งน่าจะเป็นคำหยาบ มอแองงอแมงไม่เอกแม่งอ่ะ น่าจะเป็นคำหยาบแต่ว่าฉันจะพูดอยู่แล้ว โอ๊ยเมื่อไหร่จะถึง38 38ขึ้นอีกแล้ว โอ้38ยากอีกแล้ว38ยาก38ฉันตามอีกแล้ว ไม่ได้ฉันกลางแม่งเลยเนี่ยยังจะโตอีกโตเสียชิวอีกแล้วเสียชิวอีกแล้ว บ่อยเหลือเกินนะฉีดฉิวเนี่ย แบบว่าไม่ตกมากเลยหรอแบบว่าไม่ตกมากเลยหรอโตแต่แบบฉีดฉิวเนี่ย มันน่าเกลียดแล้วนะเอาจริงไม่อยากตกแบบนั้นเลย แล้วถ้าด่าน39ยังจะตกไปฉีดฉิวโมโหจริงวะนะ เริ่มโมโหขึ้นแล้วนะ หลายรอบไปฉีดฉิวเนี่ย ถ้าด่าน39ยังเป็นอยู่โมโหเริ่มจริงวะนะ ไป อันนี้ไอ้พวกนี้ทั้งหมดที่ฉันพูดในเรื่องของเกมโกลิงโบค่ะทุกคนโกลิงโบ EP ที่2ถึง39ละ39 39แล้วแหละ39ปึ๊บ ไป ในเครื่องฉันมีความแหลกนิดนึงตรงเครื่องฉันอะ มันเป็นอะไรมากเลยมันชอบตัวเป็นฉีดสิวเนี่ย จะโมโหจริงวะนะ เป็นอะไรบ้างไหม ต้องให้โมโหจริงเหรอ ตกลงก็ไม่ได้เหรอ ตกจะฉีดชิวเป็นอะไร ตกลงก็ไม่ได้น่าจะฉีดสิว อย่าให้เจออีกถ้าเจออีกโมโหจริงวะนะ ปะรอบนี้จะเตือนไว้ก่อนจะเตือน ตักเตือนไว้ก่อน ไป40ละ รอบนี้จะตือไว้ก่อนถ้าเป็นอีกโมโหจริงวะนะ โอ๊ยอีกวะน่ะแต่แล้วมาอยู่ที่ด่านที่หนึ่งมันใช่เรื่องไหม บอก เอ้า ผมไม่เล่นไม่เล่นแม่งเละ โอ้โหสั่งเล่นตั้งนานตั้งแต่ด่าน39ฉันได้แค่ดู39แล้วเอางี้ส่งคลิปไปเลย ฉันได้แค่40พอโอเคค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราได้มาเล่นเกม miniworld คลิปหน้าทำไมโจดูค่ะบ๊ายบายเพราะว่าถ้าเล่นเยอะเกินไปมันอาจจะนานค่ะทุกคนบ๊ายบาย